มาออกแล้ว ขณะนี้รอดอยู่สุขขณะนี้ม้าคุณโป๊ดเป็นตัวนำรอดอยู่สุขเป็นตัวที่สองเพชรนครเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นคุณศิรวิทย์ที่ไปสามขณะนี้ม้าคุณโป๊ดยังเป็นตัวนำเพชรนครเป็นตัวที่สองรอดอยู่สุขเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นโซนิกบูมที่คุณศิลวิทย์ที่ของไปสิบอกทางตรงขณะนี้ม้าคุณโป๊ดยังเป็นตัวนำขณะนี้ม้าคุณโป๊ดยังเป็นตัวนำเพชรนครผ่านเข้ามาเป็นตัวนำขณะนี้รอดอยู่สุขได้ในผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วขณะนี้รอดอยู่สุขเป็นตัวนำโก มาคุณโป๊ดหมายเลขห้ากอชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดเจ็ดสี่วินาที เพชรนครหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดเจ็ดเก้าวินาทีรอดอยู่สุขหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดแปดสามวินาทีโซนิกบูมหมายเลขสี่กอชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดเก้าสี่วินาทีครับ